วันนี้ก็ได้สองร้อยกว่าถ่ายวันนี้
รอยเยอะเด้ นี่จะมอง มึงลอง
เออ
มันจะไม่จะมองนี่ จะมอง ว่า
สองร้อยนั่นน่ะนม นี่เราได้มาแล้วก็ต้มสุกหมดทุกที่เราได้ต้มแล้วเราก็เอา ขึ้นมาใส่ เรือไปใส่รถขึ้นบ้านไปอบ <laughs>
ว่า
เรือขึ้นบ้านใส่เรือแล้วก็ใส่รถขึ้นไปอบอบไปแห้งแล้วเราก็ แพ็คไว้ใส่ถุง เออเราก็ส่งออกนอก ปลาของเราได้สวยๆทุกวัน กินทุกวันมีปัญหาอะไรเลย ขายง่าย ได้มากก็ดีใจได้น้อยก็ไม่ดีใจ <laughs> ได้มากก็ได้กินได้อยากนะพี่น้องนู้ ธรรมดาของอยู่ของกิน ได้อยู่ได้กินได้อยาก ก็ได้ซื้อหนมซื้อน้ำมันซื้อเป็ดซื้อไก่กินปลามาก
ทำคอมเมนต์ทำคอมเมนต์เพราะว่า เขาเขาเขาไม่ติดเรื่องมาเหรอ
<laughs> ส่งอบส่งประเทศนอกนี่ปลาระดับนี้ก็ ร้อย แปดสิบบาทปลานี่ ร้อยแปดสิบบาทต่อกิโล
นี่
ในประเทศไทย
แรงเกิน
ส่งนอกไม่รู้ <laughs>
ต้องรวยอ่ะ แล้วมันเยอะเลย เอ้ยได้ได้มายังเลย
<laughs> ใครก็รู้ว่าเรือเรามีคนมายังไง
เดี๋ยวเรียกคือไม่เขาคนเดิม
<laughs> ที่เหลือนั่น ที่เหลือนั่น ไม่มีปัญหา <laughs> ปลาชิงช่างปลากระตาพี่น้องเอ้ยเอาไปตามกินกับ น้ำพริกกินกับขนมจีนกินข้าวยำทอดผัด แก้มเหล้าก็ได้
กินเหล้า
<laughs> เออ ตากแห้งแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วก็กินได้เลยอืม อร่อยเป็นของกับของ ยิ้มไปผัดใส่ผักกาดหน้าใส่ผักบุ้งผักกาดอะไรได้หมดเลย เออที่เราทำนี่ นี่ก็ต้มสุกแล้วแล้วก็ไปอบอีกทีหนึ่งแห้งตากแดดให้แห้งแล้วแล้วก็ เออกินอร่อยพี่น้องเอ้ยหอมหวานมัน อืม ก็ขอสวัสดีไปเพียงเท่านี้นะครับเห็นคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วย ช่องทำมาหาแดกนะครับสวัสดีครับ